เอาละค่ะวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องพลิกประวัติศาสตร์ค่ะ ประวัติศาสตร์ที่เคยเขียนมานะคะ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วประวัติศาสตร์ตรงนี้นะคะ มีนักวิทยาศาสตร์มาทำงานวิจัย แล้วก็ confirm ให้เรา แล้วโค้ชก็เห็นว่ามันเป็นอะไรที่ดีแบบมาก ๆ เลยค่ะ DNA ของมนุษย์เนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงเมื่อ 200,000 ปีที่แล้ว ถ้าเรารู้พวกนี้นะคะ เราจะรู้จักว่าพวกเราเป็นใคร เรามาจากไหน เกรก เบรเดนนักวิทยาศาสตร์ เป็น geologist เขาไปค้นพบเรื่อง DNA ว่าถูกเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร เมื่อไหร่เมื่อ 200,000 ปีที่แล้ว ทีนี้เราลองมาดูนะคะว่าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่ในแพทย์แผนปัจจุบันวงการงานวิจัยปัจจุบันที่เขาเรียกว่า pop science pop science พวกเราเรียกว่า modern human นะคะ เอาแค่3ถึง4ล้านปีที่แล้วนะเขาบอกว่ามนุษย์เราพัฒนามาจากลิง นี่คือชื่อศัพท์ทางการแพทย์นะคะ พัฒนามาจากแบบนี้ลิงพันธุ์นี้ เสร็จแล้วก็มาเป็นเงี้ย2ล้านปีที่แล้ว Homo habilis นะคะ สิ่งที่เราสนใจต่อไปนะคะก็คือนี่1ล้านปีที่แล้ว ที่งานวิจัย Pop Science บอกเราว่าเรามาจากพันธุ์นี้ Homo erectus คือวิวัฒนาการมันเป็นแบบนี้ จากที่ลิงที่มันเดินตรงไม่ได้ ตอนนี้ก็กลายมาเป็นแบบนี้ จาก Pop Science เขาบอกว่า นี่ค่ะ มนุษย์เรา modern human ก็คือเราปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่า Homo sapiens มนุษย์ปัจจุบันนี้ นี่คือเผ่าพันธุ์ของเราเป็นแบบนี้นะคะ Homo sapiens พัฒนามาจากเผ่า Neanderthal ทีนี้ Greg Braden เข้าไปศึกษาลงลึกเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราจะพัฒนาได้เราต้องเข้าใจว่าเรามาจากไหน เขาไปเจออะไร วิทยาศาสตร์ตอนนี้เจอข้อมูลใหม่ ที่ตอนนี้มันทำให้วิทยาศาสตร์ตีกันค่ะ เพราะวิทยาศาสตร์ Pop Science เขาไม่ยอมรับ เพราะเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็ไปดูโครงกระดูกหมดนี้ ตรงนี้นะ นี่คือ science ที่เขาบอกเราแบบนี้
แต่นักวิจัยสมัยใหม่กำลังจะบอกเราว่าเราไม่ได้วิวัฒนาการมาจากลิง แล้วเราก็ไม่ได้พัฒนาการมาจากเผ่านีแอนเดอร์ทัลด้วยค่ะ
แต่เขาอุปมาว่าพวกเราน่าจะมาจากเผ่าพันธุ์พวกนี้ ไม่มีหลักฐานทางด้านร่างกายทางด้าน physical ว่าพวกเรามาจากเผ่า Neanderthal อ้าวข่าวนี้วิทยาศาสตร์โค้ชพูดว่าประวัติศาสตร์ของเรามันจะต้องเปลี่ยนแล้วค่ะเอาแล้วเรามาจากไหน ทีนี้นักวิจัยไปทำงานลงลึกต่อ คุณเคยเห็นในหนัง Jurassic Park ไหมคะ เคยเห็นไหมใครเคยดู Jurassic Park มันมากกว่า10 ปีแล้วใช่ไหมคะ คือเขาทำยังไง เขาเอา DNA ที่นึกออกไหมคะ ที่เป็นหินคริสตัลแล้วก็ยุงกินเลือดของไดโนเสาร์แล้วก็ มันอยู่ในฟอสซิลอ่ะ นักวิทยาศาสตร์ทำสำเร็จแล้วค่ะ เอา DNA ที่อยู่ในฟอสซิลของชาวนีแอนเดอร์ทัลแล้วก็ไปเจอ DNA ของเด็กผู้หญิงของเผ่านีแอนเดอร์ทัลซึ่งเป็น DNA ที่สมบูรณ์อย่างมากๆ แล้วเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ นี่คือภาพกระดูกจริงๆที่นักวิจัยเขาไปทำงานวิจัยมาตรงนี้นะคะ เขาสรุปให้ฟัง มนุษย์ในยุคปัจจุบันก็คือ human ในยุคนี้ modern human ไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากชาว Neanderthals เท่านั้นไม่พอนะคะ เขาบอกอย่างนี้ นอกจากว่าเราไม่ได้สืบสายพันธุ์มาจากเผ่านั้นแล้วนะ แถมเรายังอยู่ในยุคนั้นด้วย เมื่อ200,000 ปีที่แล้ว พวกเราเดินเดินด้วยกันอยู่ด้วยกันกับพวก Neanderthals เราไม่ได้วิวัฒนาการมาจากเผ่านั้น เฮ้ย มันหมายความว่ายังไง มันน่าคิดไหมคะ ทีนี้แหละค่ะ เขาก็ไปศึกษาต่อทำงานวิจัยต่อตรงนี้ ลงลึกถึงเรื่อง DNA 200,000 ปีที่แล้ว DNA ของมนุษย์เรามีการเปลี่ยนแปลง แล้วกลับกลายเป็นว่าเขามาเจอว่าไอ้ DNA ของเราอะนะ เมื่อ 28,000 ปีที่แล้วนะคะ DNA ของเราอะมันมาจากเผ่าพันธุ์แล้วก็เรียกว่าโครแมกนอน แล้วศัพท์คำนี้มันโดน suppress มันโดนปิดบังเอาไว้ จริงๆแล้ว DNA ของพวกเราอะมาจากโครแมกนอน กลับมาโครโมโซมตัวที่ 2 คู่ที่ 2 มันมาจากไหน 200,000 ปีที่แล้ว โครโมโซมตัวนี้ คู่นี้ จู่ๆก็โผล่มา แล้ววิทยาศาสตร์ก็มีหลายกลุ่มหลายฝั่งใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันเนาะมันก็มีคนดีคนร้าย กลุ่มที่ค้นพบแล้ว แล้วก็อยากจะตีพิมพ์เรื่องนี้ให้ชาวโลกได้รับรู้นะคะ โค้ชคิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวพวกเราก็จะได้รับรู้แล้วก็ตีพิมพ์เป็นที่ทั่วโลกว่าเราไม่ได้มาจาก Neanderthal ไม่ใช่ ancient human อย่างที่เราเคยคิดมาก่อน จู่ๆก็มีมนุษย์ แบบพวกเรามาเนี่ยเดินอยู่ 200,000 ปีที่แล้ว แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงทาง physical ทางร่างกายเลย สิ่งที่เราเปลี่ยน คือทางด้าน conscious ทางด้านสติปัญญา ทางด้าน spiritual ที่เราเปลี่ยน แล้ววิวัฒนาการเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรม งานวิจัยของกลุ่มนี้ก็ออกมาตีพิมพ์แล้วนะคะว่าเขาไปค้นพบเจอว่าไอ้โครโมโซมคู่ที่2อ่ะมันมาจากการที่โครโมโซม 2 อันมารวมกันกลายเป็นหนึ่ง มันแล้วมันมายังไง วิทยาศาสตร์บางทีนะคะ เขาไม่สามารถบอกได้ว่า why ตัวนี้ก็คือทำไมมันถึงเกิดขึ้น แต่เขาบอกได้ว่า how มันเกิดขึ้นอย่างไร นี่คือโครโมโซมข้างหนึ่งของคู่ที่2นะคะ อันนี้ถ้าดูจากกล้องจุลทรรศน์โครโมโซมเราจะเป็นแบบนี้ ไอ้ตรงนี้สำคัญมากตรงรอยต่อเนี่ย มันเกิดการรวมตัวกัน เห็นไหมคะ ตรงนี้ที่โค้ชชี้ให้เป็นเมาส์สีขาวๆ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดูภาพใกล้ๆกว่านี้ นี่คือหน้าตาที่โครโมโซมที่มันอยู่เป็นคู่ใช่ปะ ให้ดูตรงเนี้ยตรงปลายเนี่ยเขาเรียกว่าเทโลเมียร์เปรียบเทียบนะ คุณเคย ผูกเชือกรองเท้าผ้าใบไหมคะ ตรงปลายรองเท้าผ้าใบของเชือกรองเท้าผ้าใบอ่ะ มันจะมีพลาสติกคลุมเอาไว้อยู่ใช่ปะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่ไม่ให้เชือกสายเชือกรองเท้าเนี่ยมันหลุดลุ่ยได้ง่าย เปรียบเสมือนตรงนั้นแหละ คือตรงนั้นคือเทโลเมียร์มันจะต้องอยู่ปลายโครโมโซม ทีเนี้ยเขามาค้นเจอว่า ไอ้โครโมโซมคู่ที่2มันรวมตัวกันได้ยังไงนี่ก็มาดูภาพจำลองนะคะ จำลองให้เห็นเป็นสีมันจะชัดเจนกว่า โครโมโซม2อัน นะคะ2อันเวลาที่มันหลอมตัวกันรวมตัวกัน มันจะมีการเบรกก็คือมีการแตกตรงนี้ก่อน นี่คือตามธรรมชาติ เวลาที่โครโมโซมรวมตัวกัน มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นเส้นประตรงนี้ไหม มันก็จะแตกออกแล้วก็รวมกันเป็นแบบนี้นะคะ ภาพนี้ให้เห็นชัดเจนนะ หลายคนไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ โค้ชก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ แต่ ตรงเนี้ยมันอะไรเป็นที่น่าจะเข้าใจกันได้อย่างง่ายๆเลยนะคะว่า เมื่อโครโมโซมเวลาที่มันจะรวมกันมันแตกหักก่อน เห็นไหมเห็นภาพนี้ไหมคะ แล้วก็มาเป็นแบบนี้ แล้วไอ้ตรงข้างบนโครโมโซมสีม่วงด้านบนกับโครโมโซมสีชมพูด้านบนมารวมตัวกัน และไอ้ด้านล่างอ่ะ ถูกกำจัดทิ้งไป นี่คือตามธรรมชาติต้องเป็นแบบนี้ มันก็จะกลายมาเป็นรูปนี้ ชัดนะ โครโมโซมแตกมาเป็นอย่างนี้ แล้วด้านล่างถูกกำจัดไป ส่วนด้านบนเอามารวมกันเป็นแบบนี้ นั่นคือวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบว่าโครโมโซมคู่ที่2มันเกิดขึ้นมาแบบนี้ 2อันมารวมตัวกัน แต่มันมีปัญหาตรงหนึ่งที่ไม่มีใครตอบได้ ไม่มีใครตอบได้ตรงที่ว่าอ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเทโลเมียร์ เทโลเมียร์มันจะต้องอยู่ที่ตรงปลายโครโมโซมเท่านั้น แต่ สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกับลิงเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวภาพนี้โค้ชจะดูชัดๆขึ้น เห็นไหมคุณจำภาพนี้ให้ได้นะคะ โครโมโซม2อัน2สีสีม่วงกับสีชมพูมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว กลายเป็นโครโมโซมคู่ที่2แล้วเทโลเมียร์เกิดอะไรขึ้น ตามธรรมชาติแล้วเทโลเมียร์มันจะต้องอยู่ตรงปลายเท่านั้น ให้คุณดูนะคะเนี่ยสีน้ำเงินสีฟ้าตรงนี้คือเทโลเมียร์ มันจะต้องอยู่ตรงปลายเท่านั้น แต่เทโลเมียร์ของโครโมโซมตัวที่2เนี่ยมันดันอยู่ตรงกลางด้วย เพราะว่ามันเอามาต่อกัน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ในแพทย์แผนปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Pop Science บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันผิดธรรมชาติ มันไม่ใช่ธรรมชาติ นี่ค่ะ ภาพนี้ให้ดูชัดๆ ด้านซ้ายมือ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นภาพจำลองของโครโมโซมคู่ที่2 ภาพด้านขวามือแสดงให้เห็นว่า เวลาที่เกิดการรวมตัวกันแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือตรงสีฟ้าๆเห็นไหมคะ เรามีเทโลเมียร์อยู่ตรงกลาง มันไม่ควรจะเป็น มันไม่ควรจะมีเทโลเมียร์อยู่ตรงกลาง มันจะต้องมีอยู่ที่ตรงปลายข้างบนแล้วก็ข้างล่างเท่านั้น ทีนี้เขาก็ไปค้นพบอีกว่าโครโมโซมคู่ที่2เนี่ย มันจู่ๆก็เกิดมาเมื่อ 200,000 ปีที่แล้วพร้อมกันกับโครโมโซมคู่ที่ 7 เพราะฉะนั้นยังตอบไม่ได้ค่ะว่ามันมายังไง คือตรงณตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปว่าเรามาได้อย่างไร แต่เกรก เบรเดนตอนท้ายของงานสัมมนานี้เขาให้ทิ้งท้ายไว้ว่าอยู่ที่ว่าคุณจะไปถามใคร ถ้าคุณไปถามพวกชาว Ancient Egypt เขาก็จะบอกอีกแบบหนึ่ง ไปถามศาสนาพุทธก็จะบอกอีกแบบหนึ่ง ไปถามคนอิสลามก็บอกอีกแบบหนึ่ง ถามชาวคริสเตียนก็บอกอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าวัฒนธรรมแตกต่างกัน อยู่ที่ความเชื่อ แต่โค้ชคิดว่าไม่นานเนี้ย ในเมื่อหลักฐานมันเอามาโชว์อย่างนี้มันดิ้นไม่ได้ค่ะ เพราะว่าโครโมโซมคู่ที่2กับคู่ที่7จู่ๆมันก็โผล่มาเมื่อ 200,000 ปีที่แล้ว แล้วมันผิดธรรมชาติ